สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม STATA ก้าวที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เรื่องการวิเคราะห์ Tobit Regression สำหรับ Tobit Regression นั้นนะครับ เป็นการวิเคราะห์ที่ตัวแปรตามนั้นมีการถูกจำกัดค่านะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ หรือบางครั้งก็จะเรียกว่า below กับ above เป็น Sensor Regression Model นะครับ เป็นการวิเคราะห์การถดถอยที่มีการตัดตอนหรือมีการจำกัดค่าของตัวแปรตามนะครับ ยกตัวอย่างเช่นงานศึกษาเกี่ยวข้องกับปัจจัยที่มีผลต่อความเร็วของรถยนต์นะครับ แต่ว่ากฎหมายห้ามไม่ให้รถวิ่งเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ทั้งๆที่ความสามารถของรถยนต์ในปัจจุบันนั้นสามารถวิ่งได้เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือการศึกษาเกี่ยวกับปริมาณตะกั่วในตู้น้ำดื่มนะครับ ซึ่งมาตรฐานของการผลิตตู้น้ำดื่มก็จะกำหนดให้สารตะกั่วปนเปื้อนได้ไม่เกิน จุดศูนย์หนึ่งห้า มิลลิลิตรนะครับ ต่อน้ำหนึ่งลิตร ดังนั้นก็ ข้อจำกัดพวกนี้ก็ทำให้การวิเคราะห์นั้นนะครับตัวแปรตามนะครับมีค่าที่จำกัดครับ ตัวอย่างที่ผมจะใช้ก็คือความถนัดทางด้านวิชาการนะครับโดยสำรวจจากนักเรียน สองร้อย คน คะแนนถนัดความถนัดทางด้านวิชาการนะครับ ก็จะมีค่าอยู่ระหว่าง สองร้อย คะแนนจนถึง แปดร้อย คะแนน ถ้านักเรียนตอบถูกทุกข้อได้ แปดร้อย ถ้าตอบผิดทุกข้อได้ สองร้อย คะแนนนะครับ โดยที่ผู้ที่ถูกตอบถูกทุกข้อนั้นนะครับ แล้วได้ แปดร้อย คะแนนนั้นไม่ได้หมายความว่าอาจจะมีความถนัดทางด้านวิชาการเท่ากันนะครับ แต่ว่าเป็นข้อจำกัดของข้อสอบครับ มีสูงสุดก็คือ แปดร้อย นะครับ คนที่ตอบได้ แปดร้อย นั้นอาจจะมีความสามารถแตกต่างกันก็ได้ครับ ทีนี้รูปร่างหน้าตาของข้อมูลก็มีประมาณนี้นะครับ ตัวแรกเป็น ไอ ดี ตัวที่สองเป็นคะแนนการอ่าน ตัวที่สามคะแนนทางด้านคณิตศาสตร์ ตัวที่สี่เป็นโปรแกรมนะครับ ก็มี vocational general กับ academic ทีนี้มาดูตัวต่อมาก็จะเป็นคะแนนความถนัดทางด้านวิชาการนะครับ ในสถิติพรรณนานะครับ เรามาดูสถิติพรรณนา คะแนนสอบอนะครับ ก็เฉลี่ยก็อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ ครับ ต่ำสุดก็คือ สามร้อยห้าสิบสอง สูงสุดก็คือ แปดร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะของขีดจำกัดบนนะครับ เพราะว่าขีดจำกัดล่างนั้นไม่มีนะ เพราะว่าต่ำสุดก็คือ สองร้อย แต่ผู้สอบนั้นทำคะแนนได้มากกว่า สองร้อย นะครับ ทีนี้โปรแกรมนั้นมีอยู่ สาม โปรแกรมนะครับ เป็นตัวแปรกลุ่ม nominal scale นะ ตัวคะแนนทางด้านคณิตศาสตร์ อยู่ระหว่างที่ สามสิบสาม คะแนนถึง เจ็ดสิบห้า คะแนนความความสามารถในการอ่านหรือทักษะการอ่านอยู่ที่ ยี่สิบแปด ถึง เจ็ดสิบหก โดยมีค่าเฉลี่ยก็คือ ห้าสิบสอง คะแนนนะครับ คณิตศาสตร์ก็ ห้าสิบสอง เช่นเดียวกัน ทีนี้มาดูที่ correlation ถ้าดู correlation นั้น ตัวแปรที่เป็น continuous นะครับ ก็จะมี read มี math กับตัว เอ พี ที ก็คือ ความถนัดทางด้านวิชาการนะครับ เราจะเห็นว่าในตัวแปรที่เป็นตัวแปรค่าต่อเนื่องนั้นจะมีความสัมพันธ์กันหมดนะครับ อย่างเช่นคะแนนการอ่านกับคะแนนคณิตศาสตร์ก็สัมพันธ์กัน รวมไปจนถึงคะแนนทักษะทางด้านวิชาการ รวมโดยเฉพาะคะแนนคณิตศาสตร์กับความถนัดทางด้านวิชาการนั้นมีความสัมพันธ์กันสูงที่สุด ก็คือได้ correlation จุดเจ็ดสาม นะครับ ในขณะที่ต่ำที่สุดจะเป็น กับตัวแปร กลุ่มนะครับ ก็คือโปรแกรมที่เรียนนะครับดังนั้นเราก็จะไม่แปลผลนะ เพราะตัวนี้เป็นตัวแปรกลุ่มนะครับ ตัวต่อตัวต่อมามาดูที่ตารางความถี่ของตัวแปรกลุ่มที่เป็นโปรแกรมบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าจำนวนมากสุดจะเป็นสายสามัญครับ มีเกินครึ่งนะครับ ตัว Academic นะครับ ก็คือ สี่สิบห้า ผมสันนิษฐานว่า Academic นั่นก็คือวิชาการ น่าจะเป็นสายวิชาชีพหรือเปล่าครับ วิชาชีพครูนะครับ อันนี้สายสายวิชาชีพครูหรือเปล่านะครับ ส่วน vocational นั้นก็อาจจะเป็นสาย สายวิชาชีพนะครับ พวก วิชาชีพต่างๆนะครับ ตัว academic นี้ ถ้าแปลก็คือน่าจะเป็นวิชาการการศึกษานะครับ general ก็คือทั่วไปนะครับ ทีนี้พอมาดูคะแนนนะครับ จะเห็นว่าตัวคะแนนเฉลี่ยสูงสุดก็จะเป็น general ก็คือ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน ตัว academic นั้น หกร้อยสามสิบเก้า นะครับ ตัว vocational นั้น ห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ก็คือตัวนี้น่าจะเป็นสายวิชาชีพ ตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นสายสามัญ ตัวนี้ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นวิชาชีพครูครับ ก็จะเป็นสายการศึกษานะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูที่ ทีนี้เรามาดูที่ตัวการเปรียบเทียบความแปรปรวนระหว่างกลุ่ม ซึ่ง จะพบว่าการทดสอบความแปรปรวนระหว่างกลุ่ม หรือความแตกต่างของค่าเฉลี่ยมากกว่า สอง กลุ่มขึ้นไป significant นะครับ แล้วก็มาดูเปรียบเทียบกันระหว่างกลุ่ม จะเห็นว่า ระหว่าง general กับ academic นั้นก็ต่างกันครับ โดยที่ตัว general นั้นสูงกว่า academic นะครับ แล้วก็ตัว vocational เทียบกับ academic นั้น vocational ติดลบครับตัวตัวค่าสัมประสิทธิ์นั้นติดลบ แสดงว่าตัว vocational นั้นน้อยกว่า academic เมื่อเทียบกับ vocational กับ general ก็ เป็นลบอีกนะครับ แสดงว่าค่าน้อยที่สุดนั้นก็คือตัว vocational สอดคล้องกับตัวนี้นะครับ สอดคล้องกับตัวนี้ ทีนี้มาดูที่ อะไรครับ การทดสอบ Tobit บ้างครับ ทดสอบ Tobit Regression ก็จะใช้ Tobit ตามด้วยตัวแปรตามแล้วก็ตามด้วยตัวแปรอิสระนะครับ ถ้าเป็นตัวแปรอิสระนั้นเป็นตัวแปรกลุ่มก็เติม i จุดเข้าไปนะครับ แล้วคอมมานะครับ ทีนี้ข้างหลังนั้นมีฟังก์ชันนิดหนึ่งครับ ถ้า ul ก็คือ upper limit นะครับ คือค่าสูง ขีดจำกัดบนนะครับ ก็คือค่าสูงสุดก็คือ แปดร้อย นะครับ ตัวข้อมูลเรามีขีดจำกัดบนก็คือ แปดร้อย นะครับ ก็ใช้ upper limit นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราใช้ตัว แอล แอล ก็จะเป็น lower limit นะครับ อันนี้ก็ ul นะครับเราก็จะใช้ ul นะครับจากนั้นก็ run นะครับ เราจะได้ค่า likelihood มานะครับตัวโมเดลนะครับเป็น Tobit Regression นะครับตัว limit จะเห็นว่าตัวนี้ไม่มีครับแต่ upper มีก็คือ แปดร้อย นะครับตัวจำนวนตัวอย่างมีทั้งหมดนะครับ สองร้อย ครับ มี uncensor อยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม มี right censor นะครับ right censor ก็คือตัว upper นะครับ upper limit นั่นแหละ มี สิบสาม เคส หมายความว่ามีคนได้คะแนนเต็ม แปดร้อย นั้น สิบเจ็ด คนครับที่เหลือนะครับไม่มีคะแนนถึง แปดร้อย ครับโมเดลก็อันนี้นะครับ p-value นะครับ อันนี้ก็ significant นะครับ prob ของ chi-square ทีนี้มาดูที่ตัวแปรบ้างนะครับ ตัวแปรพบว่านะครับตัว reading significant math ก็ sig นะครับ แต่ว่าตัวโปรแกรมนะครับ มีกลุ่ม vocational นั้น sig ส่วนโปรแกรม general นั้นไม่ sig ครับ ทีนี้นะครับในการวิเคราะห์นั้นนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์แล้วไม่ sig ลองปรับ reference ดูนะครับเราลองปรับให้กลุ่มตัว vocational นั้นเป็น reference โดยเติมนะครับ บี สาม เข้าไปหลัง i นะครับ เราเติม บี สาม ลงไปหลัง i แล้วก็รันอีกครั้งหนึ่งโมเดลเหมือนกันครับ เพราะว่าใช้ข้อมูลชุดเดียวกัน ตัวแปรเหมือนกันเพียงแต่สลับ reference ดังนั้นไม่มีผลกระทบต่อตัวโมเดลครับ ทีนี้เรามาดูตัวแปรบ้างนะครับ ตัวแปรกลุ่มนะครับ จะเห็นว่าตัวแปรกลุ่มของเรา sig แล้วนะครับ ตอนนี้ sig ทั้ง สอง กลุ่มนะครับ มี p-value น้อยกว่า จุดศูนย์ห้า ก็แสดงว่าตัวข้อมูลชุดนี้นะครับ ผมแนะนำว่านะครับให้ใช้ตัว vocational หรือกลุ่มที่ สาม เป็น reference นะครับ ก็ทำให้ตัวแปรกลุ่มอีก สอง กลุ่มนั้น significant ครับ เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันดูนะครับ ก่อนอื่นท่านก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เปิดโปรแกรมของโปรแกรม STATA นะครับ เมื่อท่านเปิดโปรแกรม STATA มาแล้วนะครับ เราก็นะครับมาดู descriptive ของข้อมูลบ้าง ใช้ sum นะครับ ตัวแปรมี read นะครับ มี math นะครับ แล้วก็ตัว pro นะครับโปรแกรมแล้วก็ apt เป็นคะแนนนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า sum ตามด้วยตัวแปรนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของข้อมูลนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลส่วนใหญ่เป็นค่าต่อเนื่องนะครับ มีเพียงตัวโปรแกรมนั้นจะเป็นตัวแปรกลุ่มมี สาม ค่าครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ทีนี้ตัวต่อมานั้นเราก็เนื่องจากว่า สาม ใน สี่ นั้นเป็นตัวแปรค่าต่อเนื่องครับ ลองมาดู correlation ดูนะครับ ใช้ cor เป็น correlation นะครับ ตามด้วย หรือไม่ก็นะครับ ตามด้วย read นะครับ ตัวแปรการอ่านคะแนนคณิตศาสตร์ แล้วก็ตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็ตัว apt นะครับ อันนี้จะก็คือ correlation นะครับ จะเห็นว่าตัวแปรที่เป็นค่าต่อเนื่องจะมีความสัมพันธ์กันสูงนะครับ อยู่ระหว่างจุดหกสี่ จนถึงจุดเจ็ดสาม นะครับ ส่วนตัวแปรโปรแกรมนั้นเป็นตัวแปร nominal scale ดังนั้นเวลาวิเคราะห์ก็จะไม่ค่อยมีค่าสูงๆกับตัวแปรอื่นนะครับ อันนี้ก็คือตัวสหสัมพันธ์ครับ ทีนี้มาดูตารางความถี่บ้าง เพราะว่าตัวโปรแกรมเราเป็นตัวแปรกลุ่มครับ ก็แท็บนะครับโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าตัวโปรแกรมนั้นนะครับมีอยู่ สาม กลุ่มนะครับ Academic มี สี่สิบห้า ตัว General หนึ่งร้อยห้า แล้วก็ Vocational เป็น ห้าสิบ ครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรารู้ความถี่แล้วนะครับว่ามันเป็นตัวแปรกลุ่มนะนะครับ เราก็อาจจะลองทดสอบนะครับวิเคราะห์ one way ANOVA นะครับระหว่างตัวแปรกลุ่มกับคะแนนนะครับ ก็เป็น one way นะครับ one way นะครับ ตามด้วยตัวแปรตาม แล้วก็ตัวโปรแกรมครับอ่าแล้วก็คอมมานะครับ แท็บด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็คืออ่าเป็นคะแนนนะครับเฉลี่ยของแต่ละกลุ่มนะครับ นี่เป็นคะแนนเฉลี่ยของแต่ละกลุ่ม อันนี้เป็น standard deviation นะครับ จะเห็นว่าคะแนนเฉลี่ยสูงสุดก็จะเป็น general นะครับ ก็คือ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน แต่ standard deviation ก็คือข้อมูลเหวี่ยงเยอะ จะเป็น vocational นะครับ ก็คือ เก้าสิบสอง แต่ข้อมูลที่มีการเหวี่ยงน้อยก็คือจะเป็น academic นะครับเมื่อทดสอบ one way ANOVA แล้วก็ significant ดังนั้นเราก็ควรจะต้องตามไปด้วยอะไรครับ ตัวเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยระหว่างกลุ่มนะครับ ก็ พี ดับเบิลยู นะครับ mean นะครับ apt นั้นเป็นตัวแปรตามนะครับ ก็ over ของตัวแปรกลุ่มที่เราอยากจะทดสอบก็คือโปรแกรมนะครับ วงเล็บปิด จากนั้นก็ตามด้วยนะครับตัว multiple comparison นะครับ ตัวแรกเป็น piecewise mean นะครับเปรียบเทียบทีนี้ตัวต่อมานั้นเป็น multiple comparison นะครับ comparison ก็ใช้ Tukey แล้วกันครับ Tukey นะครับวงเล็บปิด แล้วก็ effect ครับ อันนี้ก็นะครับก็เป็นการเปรียบเทียบตัวแปรโปรแกรมนะครับว่าโปรแกรมทั้ง สาม นั้น มีความแตกต่างกันของค่าเฉลี่ยหรือไม่ ผลการทดสอบนะครับโดยใช้ตุกกี้นะครับ เพราะว่า significant p-value น้อยกว่า จุดศูนย์ห้า ก็แสดงว่าทุกคู่ significant หมดนะครับ มีความแตกต่างกันระหว่าง general กับ academic vocational กับ academic และ vocational กับ general นะครับโดยความแตกต่างนั้นก็ดูจากสัญลักษณ์ตัวนี้ก็ได้ครับ contrast นะครับถ้าเป็นบวกก็แสดงว่ากลุ่มด้านหน้ามีค่าสูงกว่า ถ้าเป็นลบก็แสดงว่ากลุ่มด้านหลังนั้นสูงกว่าครับ เราก็ดูนะครับ one way ANOVA แล้วนะครับมีความแตกต่างระหว่างกลุ่มแล้ว ตัวนี้จะเป็นไซน์อย่างหนึ่งครับ ถ้าเวลาวิเคราะห์ ตัว Tobit Regression นะครับ ก็แสดงว่ามันต้อง sig ได้ทั้ง สาม กลุ่มครับ เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันนะครับ มีสายว่าตัวแปรโปรแกรมนั้นจะ significant ด้วยนะครับเราก็นะครับไปที่ Tobit เลยครับ Tobit นะครับ Tobit เสร็จแล้วก็ตามด้วยตัวแปร ตามนะครับ แล้วก็ตัวแปรอิสระนะครับ ก็เป็นคะแนนการอ่านกับคะแนนคณิตศาสตร์นะครับ ทีนี้ตัวแปรต่อมาก็คือโปรแกรมครับ โปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมนั้นเป็นตัวแปรกลุ่มก็เติม i จุดเข้าไปด้วยนะครับ i จุดนะครับ ไม่ใช่ หนึ่ง จุด i จุดนะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับ ข้อมูลนั้นนะครับมีขีดจำกัดบนนะครับ ก็คือ แปดร้อย นะครับ นะครับ ข้อมูลนะครับมีขีดจำกัดบนคือ แปดร้อย กับขีดจำกัดล่าง สองร้อย ดังนั้นจะเห็นว่าตัวนี้ไม่ใช่ สองร้อย ละ มันต้องเป็นขีดจำกัดบนนะครับ ขีดจำกัดบนก็คือนะครับ upper limit นะครับ ใช้ ยู แอล ครับ upper limit แล้วก็ enter นะครับ อันนี้ก็คือผลการวิเคราะห์ตัว Tobit Regression นะครับ เขาก็จะบอกว่า upper เป็น แปดร้อย นะครับ อันนี้ก็คือผล ตัว right sensor นั้นมี สิบเจ็ด เคสนะครับ แสดงว่ามีคนที่ทำข้อสอบได้ แปดร้อย คะแนนเต็มอยู่ สิบเจ็ด คนนะครับ ตัวแปรตาม เป็น คะแนนสอบนะครับ ตัวแปรอิสระเป็นคะแนนการอ่านกับคะแนนคณิตศาสตร์ significant ทั้งคู่ ส่วนตัวแปรกลุ่มนั้น ที่เป็นสาขาวิชานะครับ สาขาที่เรียน จะเห็นว่ามีกลุ่มที่ sig ก็คือ vocational ส่วน general นั้นไม่ sig ครับ จะเห็นว่านะครับ ตัวข้อมูลนั้นนะครับ มีอะไรครับ มี หนึ่ง กลุ่มไม่ sig มี หนึ่ง กลุ่ม sig แสดงว่าอะไรครับ มันขัดแย้งกับที่เราทดสอบ one way ANOVA เมื่อกี้นะครับ อ่านะครับ แสดงว่าทุกกลุ่มจะต้อง significant นะครับอ่าเราใช้อะไรครับ อันนี้เป็น general กับ vocational แสดงว่าตัว academic นั้นเป็น reference ครับอ่า academic เป็น reference ที่นี้นะครับ ผมก็แนะนำว่าลองสลับ reference ดูนะครับอ่าเราก็เลือกคำสั่งล่าสุดมานะครับ ตัวที่จะทำการเปลี่ยนตัว reference นะครับ ก็คือเป็น ไอ บี นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขที่ต้องการให้เป็นกลุ่ม reference นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะลองเป็น ไอ บี สอง ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้กลุ่มแรกเป็น reference นะครับเป็น ไอ บี สอง นะครับเราก็จะเห็นว่า ไอ บี สอง นั้นเราจะเจอเป็นอะไรครับเป็น academic กับ vocational ก็ยังไม่ sig อีกนะครับตัวที่ค่าต่ำสุดนะครับก็จะเป็น vocational นะครับก็คือกลุ่มที่ สาม นะครับ ดังนั้นผมแนะนำว่าให้เป็น ไอ บี สาม ครับทีนี้พอเป็น ไอ บี สาม ก็คือกลุ่มที่เป็น vocational นะครับกลุ่มสาขาวิชาชีพเป็น reference ก็จะ significant ครับ ดังนั้นนะครับในการวิเคราะห์นั้นถ้าเรานึกไม่ออกลองสลับ reference ดูนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มที่ สอง อันนี้เป็นกลุ่มที่ สาม ครับอ่านี่กลุ่มที่ สาม ครับ ไอ บี สาม คือกลุ่มที่ สาม ไอ บี สอง ก็คือกลุ่มที่ สอง ไอ้ที่เราไม่ระบุเลยก็คือกลุ่มสุดกลุ่มแรกครับนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มแรกครับ หนึ่ง ก็คือตัว academic สอง ก็คือ general สาม ก็คือ vocational ครับ ผมก็ขอสรุปนะครับ ในการวิเคราะห์ถดถอยที่มีตัวแปรตามเป็นค่าจำกัด เราก็จะใช้ Tobit Regression นะครับตัวแปรตามที่มีค่าจำกัดนั้นใช้ได้ทั้งค่าต่ำสุดและค่าสูงสุดนะครับ แต่ใช้พร้อมกันไม่ได้นะครับ ใช้พร้อมกันไม่ได้นะจะต้องระบุกำหนดตัว sensor variable นะครับ แล้วก็ตัวแปรอิสระที่มีหลายกลุ่มก็สามารถสลับ reference ได้ครับ แล้วก็อาจจะทำให้ตัวแปรของท่านนั้น significant ได้นะครับเพิ่มขึ้นครับ ท่านสามารถติดตามงานต่างๆ ผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube และ Facebook ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ